ดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Missus Anna a Happy Lady ค่ะ ในภาพคือลุงมานะคะ เป็นช่างค่ะมารับจ็อบที่บ้านแอนค่ะ วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ วันนี้เราจะเทคอนกรีตค่ะ แต่ตอนนี้ลุงเลิศคนสวนแอนนะคะ เตรียมทำซุ้มดอกไม้ค่ะ เพื่อความสวยงาม มีทั้งพวงแสดและก็สีแดงคืออมรเบิกฟ้านะคะ แล้วก็มี Forget Me Not แล้วก็สารพัดสีทั้งคุณนายตื่นสายแล้วก็หลากหลายค่ะ ที่บ้านเราดินดีค่ะ ตอนนี้เราใช้ดินของเราเองค่ะ เป็นดินขุยไผ่ดินใบไม้ทับถมกันนะคะ ไม่ต้องซื้อดินถุงแล้วค่ะ นี้เราจัดการเรื่องงานคอนกรีตนะคะทำถนนปูพื้นค่ะ แล้วก็ทั้งโรงรถค่ะ เนื่องจากบ้านเราอยู่ริมคลองนะคะ ทางเข้าบ้านเราเป็นสะพานที่ต้องข้ามคลองค่ะ เราต้องระวังเรื่องน้ำหนักของรถที่จะเข้าบ้านค่ะ ต้องให้รถคอนกรีตอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่รถเข็นเข็นมาเทในส่วนในบ้านค่ะพี่ช่างของเราก็ต้องออกแรงกันนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูค่ะ ว่าพี่ช่างทำอะไรตรงไหนค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราเทพื้นโรงรถค่ะ เนื่องจากเราทำหลังคาใหม่แล้วก็ขยายพื้นที่ออกมาค่ะ เพราะว่าที่เดิมจะใกล้กับรากไม้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันค่ะ ด้านหน้าเราปรับปรุงทางเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าเวลาช่วงฤดูฝนเนี่ย น้ำจะเฉอะแฉะตรงนี้ทำให้เป็นดินเหนียวเป็นโคลนค่ะ ก็เทคอนกรีตริมถนนนะคะ เพื่อให้ทางเข้าบ้านได้สะอาดเรียบร้อยค่ะ บ้านเราใช้คอนกรีตทั้งหมด สาม คิวนะคะ ให้รถเข้ามาส่งค่ะ อันนี้เราใช้ สาม จุดค่ะ พื้นที่กว้างเราจะใช้ตรงที่ประตูทางเข้าตรงนี้ค่ะ ด้านต้านตรงริมถนนค่ะ แล้วก็เราจะแบ่งไปใช้ที่โรงรถค่ะ แล้วก็ประตูทางเข้าหน้าบ้านอีกนิดหน่อยค่ะ อันนี้เพื่อนๆต้องคำนวณนะคะว่าจะใช้พื้นที่เท่าไหร่กว้างคูณยาวเท่าไหร่อะไรยังไงค่ะ แล้วก็ไปให้ที่ร้านที่คอนกรีตเขาคำนวณให้ค่ะ อันนี้เราใช้ช่างคนงานสองคนนะคะ ใช้เวลาทำจริงๆก็ครึ่งวันก็เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าแอนก็ให้พี่ช่างเขาเก็บงานตรงนู้นตรงนี้ด้วยค่ะ ที่ค้างไว้นะคะ คอนกรีตที่สั่งมาจะใช้เวลาช่างทำงานแป๊บเดียวค่ะ ดีกว่าที่เราให้ช่างมาผสมเองนะคะ แล้วคุณภาพของคอนกรีตก็จะแข็งแรงกว่าค่ะ แล้วก็ช่างก็ทำงานง่ายขึ้นค่ะ สะดวกสบายค่ะ แล้วราคาก็ไม่ได้แพงนะคะช่างทีมนี้ก็ทำงานกับที่บ้านแอนมาเป็นเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีบ้านอื่นรอทีมช่างอยู่ค่ะ ก็ต้องให้พี่ๆเขาเบรกจากบ้านเราไปทำงานบ้านอื่นค่ะ บ้านเราค่อยทำอีกครั้งหนึ่งในฤดูหนาวค่ะ ช่างดีๆหายากค่ะ ก็ต้องใช้เวลารอคิวกันค่ะ เป็นสัญญาใจกันค่ะ ว่าพี่ช่างก็จะกลับมาบ้านเราอีก เพราะยังมีงานรอพี่ๆเขาอยู่นะคะ รวมราคาออกมาให้แล้วนะคะ คอนกรีตเราใช้ทั้งหมด สาม คิวค่ะ ตามบิลเลยค่ะ อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่าแรงช่างนะคะ เราใช้ สอง คนค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทค่ะ หัวหน้าช่างจะอยู่วันละ หกร้อย ผู้ช่วยจะอยู่วันละ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ แอนก็ไม่ทราบว่า แถวๆบ้านเพื่อนๆจะราคาประมาณไหนกันนะคะ แต่ที่แน่ๆที่นี่ถูกกว่าที่กรุงเทพแน่นอนค่ะ บ้านเราอยู่ใกล้ร้านคอนกรีตนะคะ เราเลยไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งค่ะ ราคาคอนกรีตก็ออกมาเน็ตๆให้เพื่อนเห็นแล้วค่ะ ก็ราคาไม่แพงค่ะจ็อบนี้ ถ้าเพื่อนๆก็ดูเป็นไอเดียนะคะว่าเพื่อนๆจะคำนวณเงินประมาณเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆเลยค่ะ แข็งแรงทนทานใช้ได้นานหลายปีค่ะ ทำโรงรถ ทำถนนเข้าบ้าน ทำพื้นที่ต่างๆที่ต้องเทคอนกรีตค่ะ เพื่อนก็ดูวิธีการทำงานของพี่ช่างนะคะ ใช้แรงงานแค่สองคนก็พอค่ะ ตรงนี้ของแอนจะยากตรงที่ต้องเข็นรถเข็นเข้าไปในส่วนของในบ้านค่ะ แต่ก็เราก็ใช้ไม่เยอะ แต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เราใช้ตรงด้านหน้าค่ะ พี่ๆเขาก็เลยเข็นกันเหนื่อยนิดหน่อยค่ะ อันนี้ก็น้องเข้ามาเก็บบิลแล้วค่ะ ราคาก็ไม่ได้เวอร์ค่ะ ก็ตามที่แอนบอกค่ะเพื่อนๆ สามคิวอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ เพื่อนๆก็เปรียบเทียบคำนวณราคาดูนะคะ
น้ำไหลพุ่นแล้วลุงเนี่ย ลงให้หมดอ่ะ ลงนี่หมดเนี่ยรถ
เอาทางปุ้นหนาก็บ่ได้เลยวัน
เดี๋ยวต่อไปลงหันครับลุง
ครับ ปาดเรียบร้อยยัง
นี่ก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ ตรงนี้คือช่างพื้นบ้านพี่ๆน้องๆชาวเชียงใหม่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีบ้านที่มีบริเวณกว้างๆนะคะ ก็คงต้องต้องเทคอนกรีตค่ะ ให้บ้านสะอาดไม่เป็นโคลนค่ะ ยิ่งช่วงนี้ฝนตกบ้านก็จะเละ เดินทางเข้าบ้านก็จะลำบากค่ะ พอใช้หินหรืออะไรเทลงไปมันก็ไม่แข็งแรงเท่าเทคอนกรีตถึงจะสะอาดสวยงามกว่านะคะ พอเรามีบ้านเราก็ต้องปรับปรุงค่ะ พัฒนาบ้านให้สวยงามอาจสะอ้านทันสมัยนะคะ และก็ปลอดภัยค่ะ เป็นการสร้างมูลค่าให้กับสินทรัพย์ของเราด้วยค่ะ ถ้าในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะมีการขายหรืออะไรตรงนี้ค่ะ เราก็พัฒนาบ้านเราให้เรียบร้อยค่ะ แล้วต่อไปราคาช่าง ราคาสินค้า ราคาคอนกรีตก็จะแพงขึ้นทุกๆปีนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำปีนี้ก็ต้องทำปีหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆลองศึกษาข้อมูลดูค่ะ ว่ากำลังเพื่อนๆไหวไหมทำอะไรยังไงค่ะ ตรงนี้เองก็ทำเปรียบเทียบราคาให้เพื่อนได้ดูแล้วนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่ให้เพื่อนๆได้ทราบราคาข้อมูลในการก่อสร้างนะคะ ราคาคอนกรีตในณปัจจุบันค่ะ กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ฝากส่งต่อคลิปนี้ไปให้กับเพื่อนๆที่กำลังปรับปรุงบ้านนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นงานทาสีค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ